HOME BURI สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีลูกค้าคนสำคัญที่เข้ามาดูบ้านตัวอย่างของเราด้วยค่ะ คือคุณจ๊อบนิธิสมุทรโคจรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจ๊อบ
สวัสดีครับ
ทาง HOME BURI ขอถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อทำการรีวิวของบริษัทได้ไหมคะ
ได้เลยครับตามสบายเลยครับ
ปุ้มขออนุญาตสอบถามคุณจ๊อบนิดนึงนะคะว่าทำไมคุณจ๊อบถึงสนใจมาดูบ้านที่ HOME BURI คะ
คือผมก็เข้าไปดูในเพจอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นความน่าสนใจของรูปแบบที่มีความหลากหลาย
ค่ะค่ะ
ก็อยากมาตะเวนดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สนใจคำว่าบ้านสำเร็จรูปด้วยล่ะว่าบ้านสำเร็จรูปมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วทำไมมันอยู่กับน็อคดาวน์ก็เลยอยากจะเข้ามาพูดคุยที่นี่ด้วย
ค่ะคือบ้านน็อคดาวน์เนี่ยเราใช้ keyword เวลาลูกค้า search หาเรา เราเป็นบ้านโครงสร้างเหล็กที่เรียกกันว่าเป็นบ้านสำเร็จรูปค่ะก็คือมันแตกต่างจากบ้านน็อคดาวน์เรื่องของความแข็งแรงเป็นบ้านโครงเหล็กที่มีการเชื่อมความแข็งแรงของเหล็กความหนาของเหล็กก็แตกต่างกับบ้านน็อกดาวน์ทั่วๆไปค่ะ
อืม อืม
ปุ้มขออนุญาตพาคุณจ๊อบเยี่ยมชมตัวบ้านโมเดลชื่อว่าบ้าน Primo House ค่ะ
โอ้โหเข้ามาในบ้านแล้วบ้านน่ารักมากบ้านหลังนี้นี่พื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 49 ตารางเมตรค่ะ
อืม
หลังนี้จะประกอบด้วย 2 ยูนิตค่ะ ยูนิตฝั่งนี้ที่เรายืนกันอยู่จะอยู่ที่ความกว้าง
อืม
3 เมตร แล้วก็ลึกอยู่ที่ 7.50 เมตรค่ะแล้วก็หลังด้านนู้นนะคะ
อืม อืม
จะอยู่ที่ 3เมตร 50 คูณ
เกินนี้ อืม
7 เมตร50ค่ะ บ้านของเราอย่างที่แจ้งนะคะว่าเป็นบ้านสำเร็จรูปเนี่ยเราสามารถทำได้2แบบก็คือนำ2ยูนิตไปประกอบกันนะคะหรือว่าอย่างบางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถไปประกอบกันได้เราก็ต้องไปขึ้นที่หน้างานแต่ถ้าเป็นไทยที่เราสามารถยกลงได้เลยอย่างขนาด3x6
อืม อืม อืมอืม
อันนี้ก็คิดตามระยะทาง
อืม
เบื้องต้นก็คือกิโลเมตรละ40 บาทแต่เรื่องของการสร้างหน้างานเนี่ยไม่มีผลก็คือจะสตาร์ทอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ
เอาบ้านแบบนี้เลยไปสร้างหน้างานใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
บ้านหลังนี้นะคะเป็น2ยูนิตใช้เวลาก่อสร้างประมาณ60วันค่ะตัวบ้านหลังนี้ค่ะจะเป็นสไตล์ของ Minimal Modern ซึ่งโครงสร้างของเราเนี่ยจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ใช้เหล็กถี่เหล็กหนานะคะบ้านเราเนี่ยทำโครงสร้างแข็งแรงเพราะฉะนั้นเดินไม่ยวบแล้วก็ไม่สะเทือนตัวบ้าน
อืม ขออนุญาตนะ
ค่ะ
เออมันไม่ยวบไม่สั่น
ค่ะหลังคาเราจะใช้เป็นหลังคาของ Single Roof ซึ่งเรารับประกันหลังคาถึง10ปีค่ะตัวนี้มีข้อดีก็คือ1เวลาฝนตกเสียงไม่ดัง2ก็คือมันสะท้อนความร้อน3ก็คือเวลามันเสียหรือว่าเกิดการชำรุดเนี่ยสามารถซ่อมเป็นแผ่นได้ค่ะแล้วก็ส่วนของผนังเนี่ยค่ะเราอยากได้สมาร์ทบอร์ดแบบร่องหรือแบบเรียบ
อืม อืม เลือกได้
ใช่ค่ะ
ผมชื่นชอบอีกหนึ่งอย่างเลยคือผมชอบตรงที่เขาเจาะหน้าต่างเอาไว้
หน้าต่างเราจะทำให้พร้อมกับมุงลวดในไทยนี้นะคะ
อืมพื้นที่เห็นอยู่ในขณะนี้คืออะไร
เราจะใช้พื้น SPC Kick Lock ค่ะ ข้อดีของ SPC ก็คือโดนน้ำไม่บวมไม่เกิดรอยง่าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือปลวกไม่กิน เราจะมี 3 เฉดสีให้เลือกค่ะ
อืม
แล้วก็ห้องน้ำเรามีถึง 2 ห้อง เราจะปู กระเบื้องเต็มสุดผนังค่ะ ก็จะได้สุขภัณฑ์แบบนี้เลย แล้วก็ส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทั้งด้านบนและด้านล่างด้วย แล้วก็หลังนี้สามารถยกสูงได้ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องการจอดรถด้านล่างหรือหนีน้ำท่วม
ครับ อืม
หลังนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ
อ๋อครัวไทยก็ต้องข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่เราทำประตูไว้ด้านหลังเพื่อที่จะรองรับลูกค้าที่จะทำส่วนของครัวด้านนอก
อืม อืม
คือถ้าทำครัวด้านนอกเนี่ยแจ้งได้เราจะแถมส่วนของหลังคาด้านหลัง เพื่อที่จะทำครัวด้านนอก
นั่นแสดงเขาต่อเติมให้เบ็ดเสร็จ
ใช่ค่ะ
ราคาอีกทีสิครับ
ถ้าเป็นหลังนี้พิเศษนะคะ อยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นนี้พร้อมฐานรากบ่อเกอะแล้วก็ air condition 3 ตัว สามารถยกสูงได้ถึง 2 เมตร
อืม
แล้วก็สุขภัณฑ์ครบชุดเดินน้ำเดินไฟให้ค่ะ
เข้าอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ ราคานี้เฉพาะช่วงที่คุณจ๊อบมาถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2568 เท่านั้นค่ะ
เอาละถ้าเกิดใครสนใจแบบผมลองเข้ามาดูกันก่อนเนาะจะถูกใจแบบนี้เลยเอาเป็นแบบนี้ก็ได้หรือจะเลือกตามที่ตัวเองต้องการ
ใช่ค่ะ
บอกความต้องการได้
ใช่
แล้วมันมีแบบหลังเล็กลงมามันมีอะไรอีกไหม
ที่สำนักงานขายเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 4 type เนาะหลังนี้คือ
อืม
Primo House นะคะ แล้วก็อีกหลังนึงน้องชื่อว่า Milky House ค่ะ จะเป็นขนาด3x6 อยู่ที่
อืม
250,000 บาท อีกหลังนึงจะอยู่ที่ 250,000 บาทเหมือนกัน แต่ว่าเป็น mini cozy พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่
อืม เมตร
20 ตารางเมตร 1 ห้องนอน
อืม
1 ห้องน้ำ1ระเบียงด้านหน้า อีก 1 หลังก็คือเป็นหลังทิวลิปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณจ๊อบไปดูที่บ้านหลังนู้นด้วยดีกว่า
อืม โอเค
Tulip House ค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
ก็คือหลังเนี้ยภายในบ้านจะอยู่ที่3เมตร50คูณ7เมตรแล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าอยู่อีก
อืม
1 เมตรคูณ7เมตรค่ะ
อืม อืม
พื้นที่การใช้สอยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 44 ตารางเมตร 1 ห้องโถงนะคะแล้วก็จะมี
อืมอืม
1 ห้องน้ำด้านล่าง พิเศษด้านบนที่เป็นชั้นลอยหรือเป็นชั้น2เนี่ยค่ะ เดินออกไป take view ด้านนอกได้
สมมติผมชอบบ้านหลังนี้แล้วแต่ผมอยากให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นสามารถทำเป็น double ขึ้นมาได้ไหม
ได้ค่ะ เราก็จะคิดเป็นตารางเมตรไป
เออ
ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมา
อืม บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
599,000 บาท มีตัวบ้านฐานรากบ่อเกิดให้ เราจะให้
อืม
2 ลูกค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีส่วนของ chandelier โคมไฟตรงนี้นะคะ
ให้อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีแอร์1ตัวของด้านบนค่ะ
อืม
โปรโมชั่นถึงเดือนธันวาคม 2568 เท่านั้น
คือผมว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะโปร่งโล่งสบายในขณะเดียวกันสามารถมีระเบียงยาวด้านหน้า
อือฮึ อือฮึ
เอาไว้นั่ง take view ได้พอโครงมันมาดีแล้วอ่ะมันจะใส่ลูกเล่นอะไรเข้าไปก็ได้
ใช่ค่ะ
ฟังก์ชันดีวัสดุที่นำมาใช้ดีและในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือบ้านมันไม่บานอะที่เหลือมันแล้วแต่เราละเกิดเราอยากจะไปใส่ลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยไปเพิ่มเอา
เพราะว่าบ้านของเรานะคะ HOME BURI จะเน้นเรื่องความแข็งแรงแล้วก็รูปแบบบ้านที่ทันสมัยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าโดยงบประมาณที่เราควบคุมได้ค่ะ
อืม อืม
เพราะบ้านเรามีหลายสไตล์ เป็น English Cottage เป็นบ้านโมเดิร์น เป็นบ้านมูจิ หรือว่าเป็นบ้านสไตล์ผสมผสานมีหมดค่ะ
พอซื้อบ้านแล้วมันจบกันไปเลยหรือเปล่าหรือมันมีบริการหลังการขายยังไงบ้างหรือเปล่า
พอบ้านเสร็จแล้วส่งมอบบ้านกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยรับประกันตัวบ้านนะคะรั่วซึมอยู่ที่
อืม
1 ปี
อืม
นะคะรับประกันโครงสร้างอยู่ที่ 5 ปีค่ะ
เอาฟังแบบนี้ผมจบเลยหมดปัญหาหมดข้อซักถามใดๆทั้งสิ้นบอกได้เลยว่าผมเลือกได้แล้วว่าผมชอบแบบไหนเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันเนาะ
ยินดีค่ะคุณจ๊อบ
ว่าระยะทางนู่นนี่นั่นพื้นที่ location มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ
ได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจบ้านสำเร็จรูปที่มีคุณภาพสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ homeburi.com หรือว่าเพจ Facebook home buri construction ค่ะหรือ walk in เข้ามาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะ search คำค้นหาใน Google Map ได้ค่ะว่า home buri construction ค่ะหรือสามารถโทรมาสอบถามน้องๆทีมงานได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณจ๊อบมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชม home buri ของเราแล้วก็ได้เกียรติเป็นลูกค้าของเราอีกหนึ่งท่านด้วยขอบคุณมากนะคะคุณจ๊อบสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีครับ